You promised my son that you are going to give him free Robux.
โอเค คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ไอตัวคลิปวิดีโอนี้เนี่ย มันเป็นคลิปวิดีโอส่วนหนึ่งที่มาจากคลิปตัวนี้นะครับนะ ซึ่งคลิปเนี่ยมันมีชื่อว่า Dad Angry with Greek Craft นั่นเองนะครับผมก็ Greek Craft คนเดิมนะครับยูทูบเบอร์ที่เพิ่งล่าสุดเพิ่งโกนหัวไปนั่นแหละครับ ก็คุณพ่อคนนี้เนี่ยเขาได้อัดคลิปนี้ขึ้นมานะ โดยที่ช่องเนี่ยมีชื่อว่า Alice Gaming นั่นเองนะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ยเป็นช่องของคุณพ่อนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณผู้ชมดูกันคร่าวๆแล้วกันนะว่าไอตัววิดีโอนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม
Geek,
Creek.
Creek, Craft,
Yes.
right?
K R E E K.
K R E E K and
Craft.
C R A F T, Creek Craft. You promised my son that you are going to give him free Robux.
นั่นแหละครับ ก็คือคุณพ่อก็ได้พูดประโยควลีเด็ดที่มันกลายเป็นมีมทุกวันนี้เอามาให้คุณผู้ชมได้ยินได้ยินนั่นเองนะว่า you promised to my son to give him free Robux <laughs> ก็เอาง่ายๆครับ ก็คือเหมือนกับว่าลูกของคุณพ่อคนนี้นะครับเขาเป็นคนดูคนหนึ่งของ Greek Craft นะครับ แล้วเหมือนกับว่าตัวลูกของเขาอ่ะเหมือนจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กิจกรรมของ Robux ของ Geek Craft มาแหละ แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า Geek Craft อ่ะได้สัญญากับลูกของเขาเอาไว้เออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอา Robux ให้ แต่เขาไม่ได้ให้ครับ แล้วคือในคลิปวิดีโอเนี้ยก็มีการบ่นต่อข้างหลังด้วยนะว่าอารมณ์ประมาณแบบว่าเออเนี่ยลูกของเขาเนี่ยนั่งดูไลฟ์คุณทุกไลฟ์เลยนะ นั่งรอตลอดตอนกลางคืนนั่งรอดูไลฟ์เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เนื้อหาโดยรวมเนี่ยของคลิปวิดีโอเนี้ยมันมีประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปดูตัวคลิปวิดีโอเต็มๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยละกัน ทีนี้เนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์ของ Geek Craft มาด้วยนั่นเองนะว่าเออบอกให้เขาเนี่ยจอยกลุ่มของเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ Robux ออกมา แต่ว่าตัว Geek Craft เองก็ได้ทำวิดีโอออกมานะครับซึ่งเป็นวิดีโอตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะมีชื่อว่า I mash up I'm so I'm so sorry Roblox Jailbreak นะครับคือเขาก็ได้เล่านะครับผมว่าเออเนี่ยตัวเขาเนี่ยแต่ก่อนนะเขาทำการ live stream ตัว Jailbreak บ่อยใช่ไหมทีเนี้ยแล้วเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะเขาก็รู้นะว่าเขาก็สัญญากับเด็กๆเอาไว้เยอะมากว่าเออเนี่ยเขาจะให้ Robux กับเด็กๆทั้งหลาย แต่เหมือนกับว่าบางทีคือเขาน่ะได้เล่าให้ฟังนะครับว่าตัว Geek Craft เองอ่ะตอนช่วงที่เขายัง live stream Jailbreak บ่อยๆอะไรเงี้ยเวลา Jailbreak อัปเดตนะครับ Geek Craft เวลาจะไลฟ์แต่ละทีเนี่ยจะใช้เวลาไลฟ์เนี่ยค่อนข้างจะนานมากครับไลฟ์ทีหนึ่งเนี่ยห้าชั่วโมงหกชั่วโมง ก็คือแบบเวลาการไลฟ์มันเยอะมาก แล้วเขาก็ได้บอกนะครับว่าเออเนี่ยพอเขาไลฟ์เสร็จเนี่ยมันก็ตกไปประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้าแล้วอ่ะแล้วเขาก็นอนใช่ไหมพอตื่นขึ้นมามันก็ลืมกันได้เป็นเรื่องปกติครับอ่ะก็คือนี่คือสิ่งที่ Geek Craft ได้ออกมาพูดนั่นเองนะแล้วก็ส่งข้อความเนี่ยไปหา user ของเด็กคนนี้นะครับนะนี่เลยนี่นี่นี่เขาได้ส่งข้อความมาหาเด็กเหมือนกับว่าเออเนี่ยฉันขอโทษจริงๆนะที่ลืมให้ Robux กับนายเนี่ยอะไรอย่างนี้แล้วก็หวังว่าคุณยังดูวิดีโอ ของฉันอยู่อะไรมานี้ก็คือในเนี้ยเขาก็จะบอกเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอา Robux ให้นะ ก็คือเราจำเป็นต้องเข้ากลุ่มเขาอะประมาณนั้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็ได้ทำคลิปออกมาขอบคุณนะครับนะนี่เป็นคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า Angry Dad Saying Thanks to Greekcraft นั่นเองนะครับผมก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือพูดแบบขอบคุณ Greekcraft นะที่ว่าแบบเออเนี่ยให้ Robux กับลูกของฉันอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูนะ
KreekCraft, thank you very much for that gift you gave my son, that ten dollar pack of Robux. Thank you very, very much. This is Angry Dad from India. No longer angry. God bless you. Thank you.
ก็นั่นแหละครับไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับผมสำหรับเรื่องของวิดีโอ You Promise Me My Son to Give Him Free Robux จากคุณพ่อคนอินเดีย คนนี้นั่นเองนะครับ I have ซี พี ยู ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ